มาดูนะคะ เรื่องแรกของแคลคูลัสเบื้องต้นนะคะ ที่เราจะเจอนะ ก็คือเรื่องลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชัน เรามาดูกันก่อนว่าลิมิตของฟังก์ชันเนี่ยมันหาค่ายังไงนะคะ ลิมิตของฟังก์ชัน ลิมิตของฟังก์ชันจะเจอกันเป็นตัวนี้ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ครูใช้คำว่าเข้าใกล้นะคะ แปลว่า x กับ a เนี่ยมันไม่ได้เท่ากัน คือมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันคือการลู่เข้า เวลามันเข้าใกล้เนี่ยก็คือมันจะมีเข้าใกล้มา สมมติว่าตัวนี้เป็นเส้น เส้นกราฟเนาะ อันนี้คือเลขหนึ่งสมมตินี่คือ1มันก็จะมีถ้า1อยู่อย่างนี้ มันจะเข้าใกล้ทางซ้ายแล้วก็เข้าใกล้ทางขวา ถูกไหมคะ พอคราวนี้มันเข้าใกล้คือเข้าใกล้ให้มากที่สุดนะ เข้าใกล้ให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นตัว x เนี่ยสมมุติว่า a คือ 1 x มันอาจจะเป็น 0.99999999999999999 ไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าถึง 1 ไหม ไม่ถึง 1 นะคะ มันมีทางซ้ายมา มันมีทางขวา ทางซ้ายคือมันเข้าใกล้ทางที่มันน้อยกว่า a อะค่ะ ลูกเข้าใกล้ทางซ้าย และอันนี้ก็คือมีค่าเข้าใกล้ทางขวาก็คือ2ฝั่งเนี่ยขยับเข้ามาเรื่อยฟึบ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 แต่ถามว่ามันถึงเลข1ไหม ไม่ถึง มันอาจจะฝั่งนี้ฝั่งขวาก็คือค่ามากกว่า1อาจจะเป็น 1.000000000000001 แต่ถามว่าใช่1ไหม ไม่ นะคะ คราวนี้เวลาเราจะหาค่าฟังก์ชันของลิมิต เขาบอกว่าหาค่าฟังก์ชันของลิมิตเราจะหาได้ก็ต่อเมื่ออะไร มาดูนะ เขาบอกว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางซ้ายใช่ไหม มันเท่ากับลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a ทางขวา เวลาเราเจอแบบนี้ก็คือทั้งสองทางเนี่ยนักเรียนต้องหาค่าทางซ้าย สมมุติว่าครูหาทางซ้ายได้ 3 ทางขวาได้ 3 แปลว่าฟังก์ชัน f เนี่ยค่ะ มีลิมิตเท่ากับ 3 ตัวนี้ก็จะเป็น 3 โอเคไหม แต่ถ้า 2 ตัวนี้ได้มาทางซ้ายแทนค่าแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทางซ้ายได้ 5 สมมุติทางซ้ายได้ 5 ทางขวาได้ 6 ถามว่ามันเท่ากันไหม ไม่เท่า แปลว่าฟังก์ชัน f นี้มีลิมิตไหมคะ แปลว่าฟังก์ชัน f นี้ไม่มีลิมิต ง่ายๆก็คือให้นักเรียนหาซ้ายให้ได้ ขวาให้ได้ จากนั้นดูว่ามันเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันเอาค่านี้ค่ะ มาเขียน เนี่ยคือค่า อันนี้คือฟังก์ชันที่มีลิมิตเท่ากับ ค่านั้น แต่ถ้ามันไม่เท่ากันก็แปลว่าฟังก์ชัน f นั้น ฟังก์ชันนั้นไม่มีลิมิตที่เขากำหนดให้ อย่างเช่นถ้าเขากำหนดให้เป็น a ก็ไม่มี ฟังก์ชัน f ไม่มีลิมิตที่ a โอเคเนาะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่1นะคะ อย่างเช่น x เขาบอกมาให้ว่า y เนี่ยเท่ากับ fx แล้วก็มันเท่ากับ x บวก4ฟังก์ชันเราคือตัวนี้ถูกปะ เอามาแทน ตัวนี้ก็จะได้เป็น ลิมิตของอะไรคะ fx มันคือ x บวก4ใช่ไหม ลิมิตของ x บวก4เมื่อ x เข้าใกล้3ทางลบ ถูกไหม เวลาแทนยังไง นักเรียนก็เอาตัวเลขเนี้ยค่ะ เอา3หรือเอาลบ3ไปแทนคะ เวลาแทนเนี่ยเขาบอก ไม่ได้ใช้ เครื่องหมายข้างบนเลยนะ เครื่องหมายข้างบนเนี่ยแค่ให้รู้ว่ามันเป็นทางซ้ายหรือทางขวานะคะ เวลาเราเอามาแทนค่าเนี่ย เราเอาเฉพาะตัวเลขมันมา อันนี้ก็เป็นอะไร เป็นเลข3ก็กลายเป็น3บวก4 3บวก4มันเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ7เพราะฉะนั้นใครที่ตามไม่ทันเนี่ย ย้อนกลับไปดูเรื่องการ หาฟังก์ชันนะจ๊ะ ต่อไป หา ครูว่าปากกาเส้นมันใหญ่ ต่อไป ลิมิต เราได้ทางซ้ายแล้วมีค่าเท่ากับ7มาดูทางขวา x บวก4เมื่อ x เข้าใกล้3ทาง ขวาถูกป่ะ เราก็แทนค่าเหมือนเมื่อกี้เลยก็เป็น3บวก4ก็คือทุกตัวที่มันเคยเป็น x เราแทนด้วย3เราแทนด้วย a ไปแต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ตัวนั้นนะคะแค่มันลู่เข้าใกล้ตัวนี้เฉยๆเราแค่อยากรู้ว่ามันมีไหมตัว ค่าลิมิตที่มันลู่เข้าใกล้ตัวเนี้ยมีไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ได้7ตัวนี้ได้7ตัวนี้ได้7เพราะฉะนั้นซ้ายกับขวาเท่ากันตัวนี้ก็จะได้7โอเคไหมคะแสดงว่าตัวนี้มีค่า ฟังก์ชัน x บวก4นะคะมีลิมิตเท่ากับ7นักเรียนก็ตอบได้แล้วอันนี้ก็จะเป็นกราฟเวลาเขียนกราฟก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไปอันต่อไป ไปดูตัวอย่างต่อไป อันนี้คือสิ่งที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้นะคะ ฉันมาดูตัวอย่างที่2อันนี้นักเรียนดูในชีตตามไปเลยนะคะชีตที่ครู ให้ไปนะลูกเหมือนกันเป๊ะ เดี๋ยวนะคะ เรามาดูตัวนี้ ตัวอย่างที่2 เมื่อกี้เขาให้มาตรงๆใช่ไหมมันเป็นฟังก์ชันเดี่ยว มันไม่มีเงื่อนไขใดๆก็ไปแทนได้เลยแต่อันนี้ เขาให้มามีเงื่อนไขว่าถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ3เนี่ยให้ใช้ฟังก์ชันนี้ แต่ถ้า x น้อยกว่า3ให้ใช้ฟังก์ชันนี้ หมายความว่าไง x น้อยกว่า3ก็คือทางไหนทางขวาหรือทางซ้าย มันคือทางขวาหรือทางซ้ายคะ มันคือทาง น้อยกว่าก็คือทางซ้ายถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาดู ลิมิตตัวนี้ ก็จะเป็นลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ทางซ้ายเราใช้ตัวบนหรือตัวล่างทางซ้ายแปลว่าน้อยกว่าเราก็จะใช้เป็น x บวก6ถูกไหมคะ นี่นะ อธิบายตัวนี้อยู่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น ลิมิต ของ f x บวก3เมื่อ x บวก3เนี่ย x บวก6เมื่อ x เข้าใกล้3ทางซ้ายเพราะฉะนั้นเวลาแทนค่านักเรียนก็เอา3ไปแทน มันก็จะเป็นเท่าไหร่คะ3บวก6พอ3บวก6ก็เท่ากับ9ถูกไหม เนี่ย เราได้9ทางซ้ายแล้ว ต่อไปเรามาดูทางขวาได้เท่าไหร่นักเรียนก็ไปดูเงื่อนไข x ที่มันมากกว่า3ก็เป็นมากกว่าหรือเท่ากับเขาใช้เป็น x กำลังสองเพราะฉะนั้นก็มาแทนในตัวนี้ มันก็จะได้เป็นลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ทางขวาพอเป็น3ทางขวาแทนเห็นไหมคะ เอาตัวนี้มาแทน x กำลังสองเข้าไปก็กลายเป็นตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรคะ ตัวนี้ก็เป็น โอ้ยโอ้ยลบแล้วนะ x เข้าใกล้3ทางขวาซึ่งมันก็คือ3กำลัง2 3กำลัง2ก็เท่ากับ9ถูกไหมหนูเอา3ไปแทนใน x อะค่ะ จากนั้นซ้ายได้9ขวาได้9จับมันมาเท่ากันสิ เท่ากันไหม เท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3เท่ากับ9โอเคนะคะ แล้วถ้ามันเป็น อันนี้เขาให้มาในกรณีที่ มันเป็นค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์นักเรียนก็มาดูทางซ้ายก็มาดูทางขวา เราต้องมาดูที่ เงื่อนไขของมันก่อนนะคะ เรามาดูก่อนว่า ข้างบนเนี่ยค่าสมบูรณ์เนี่ยมันได้เป็นอะไรบ้าง เราก็มาดูว่า x เนี่ยค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยเวลาเราแยกตัวนี้มาค่ะ มันจะได้ลบ x มา1ตัว แล้วมันก็จะได้ x มา1ตัวถูกไหม ถูกไหม x คือมันจะมีค่าบวกแล้วก็ค่าลบ อย่างเช่นข้างในถอดออกมามันได้3ใช่ไหมมันก็ข้างในมันอาจจะเป็นลบ3ก็ได้ หรือมันอาจจะเป็น3ก็ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็มาดูว่ามันจะต้องมีกรณีที่มันเป็นบวก1ตัวลบ1ตัว นักเรียนก็มาแทนในนี้ ก็เป็นค่าสมบูรณ์ของ x เนี่ยเราลองให้มันเป็นลบก่อน ลบก็คือลบ x ส่วน x ตัดกันปุ๊บมันได้ลบ1ถูกไหม อันนี้ในกรณีที่มันน้อยกว่าถูกไหมคะ แต่ถ้าในกรณีที่มันมากกว่า ก็จะเป็นอะไร มากกว่าก็เป็น x ตัวเดียวถูกปะเอา x มาใส่ x ตัด x ก็เป็น1อันนี้ในกรณีที่มากกว่าเราก็จะได้มาแหละ พอเราได้มาแล้วปุ๊บเรามาดูทางซ้ายกับทางขวาเรา พยายามจะเอาปากกาขึ้นมาทางซ้าย0ทางลบเข้าใกล้0ทางลบเรามาดูสิ เราได้ น้อยกว่ามันคือฟังก์ชันนี้ถูกไหมคะแล้วก็ตัวเนี้ยฟังก์ชันมาใส่ มันคือลบ1เพราะฉะนั้นมันมีตัวให้แทนไหมคะ มันมี x ให้แทนไหมคะ ไม่มีพอไม่มี x ให้แทนเนี่ยเราไม่ใช่เอา0ดึงดันจะเอา0ไปแทนนะคะตัวนี้เราจัดรูปแล้วมันได้ลบ1ถูกปะ เราคิดมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาแทนแสดงว่าลิมิตของลบ1เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้0ทางซ้ายเนี่ยมันก็คือลบ1เอาไปตอบเลย ลิมิต ของ1เมื่อ x เข้าใกล้0ทางขวา เท่ากับ1เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันแปลงมาแล้วมันคือตัวนี้กับตัวนี้ถูกปะ เพราะฉะนั้นมันเท่ากันไหมล่ะลบ1กับ1ไม่เท่ากันพอไม่เท่ากันหาค่าได้ไหมหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่มีลิมิตที่ x เท่ากับ0นะคะที่ x ใกล้0ไม่มีนะคะ ไม่มีลิมิตตัวนี้แล้วมีคำถามตอนที่ยังเรียนอยู่ใช่ไหมว่าในแบบฝึกหัดเหมือนจะมีให้ใส่ square root ใช่ไหมคะเหมือนกันนะคะนักเรียนดูว่า ใน square root เนี่ยเราไปแทนค่าแล้วเนี่ย หาค่า แล้วมันเท่ากันไหมเหมือนกันเลยอย่างเช่น สมมติครูให้เป็น เอาให้มันคล้ายๆกับ แบบฝึกของนักเรียนเนาะ สมมุตินะจ๊ะ มาดูนะ สมมติว่าเขาให้มาเนี่ยเป็น โอ้ลืมตัดสัญญาณรบกวน ถ้าเขาให้มาเนี่ยให้หาเป็น ลิมิต ของ f x เมื่อ x เข้าใกล้ 9และเขาให้มา เป็นลิมิตหลัก เดี๋ยวนะ ขยับแป๊บนึง ค่ะ เขาให้ f(x) เท่ากับ square root x ตัวนี้นะคะ ให้หาตัวนี้ เพราะฉะนั้นเรียนก็ต้องดูทางซ้ายก่อน ทางซ้าย ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 9 ทางซ้าย นักเรียนก็มาแทน มันก็จะเป็น ลิมิต ของ root square root x เมื่อ x เข้าใกล้ 9 ทางซ้ายใช่ไหมคะ พอแทนเข้าไปปุ๊บมันเป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็เป็น square root 9 root 9 ถอดออกมาได้ 3 ถูกไหม อันนี้แสดงว่าทางซ้ายได้ 3 ต่อไป ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 9 ทางขวา แทนเข้าไป ก็เป็น root 9 เหมือนกัน มันก็ถอดออกมาได้ 3 แสดงว่าค่าลิมิตเนี่ยซ้ายกับขวาเท่ากัน ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 9 ทางซ้าย เท่ากับ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 9 ทางขวา มันเท่ากันแล้ว ซึ่งมันเท่ากับอะไรจ๊ะ มันเท่ากับ 3 ถูกไหม เพราะฉะนั้น ลิมิต ของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 9 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 3 แบบนี้ โอเคนะคะ น่าจะทำแบบฝึกหัดกันได้แล้วเนาะ แล้วเดี๋ยว ต่อไปก็จะมาสอนแบบ เดี๋ยวมันจะสอนมันจะมีการแบบจัดรูป ยกกำลังเศษส่วนอะไรอย่างนี้มากขึ้น เดี๋ยวก็คอยดูคลิปต่อไปนะคะ ไปเริ่มทำแบบฝึกหัดข้อ 1 กับข้อถึงข้อ 6 ที่สั่งไว้แล้ว น่าจะทำได้หมดแหละ เพราะเท่าที่ดูเนี่ย ครบทุกข้อแล้วนะคะทำได้แหละ ครูเชื่อมั่นอย่างนั้น โอเคไปแล้ว